สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูดาวนะวันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคมสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์นะคะเราเรียนกันไปเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนและการเรียงลำดับจำนวนกันไปแล้วนะ อ่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนของบทนี้นะจะเป็นเรื่องอะไรนะ อ่าค่าประจำหลักใช่ไหมเลขโดดจำนวนตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งร้อยนะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน นะการเรียงลำดับจำนวนส่วนมาวันนี้นะเป็นหัวข้อที่ สิบจุดเก้า เราจะเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งและลดลงทีละหนึ่งนะ วันนี้ ไอ้ลดลงทีละหนึ่งแล้วเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองเรียนดูกันนะว่านักเรียนเข้าใจไหมอ่ะเริ่มต้นเลยอ่าครูมี แบบให้ดูเขาบอกว่าอ่ะสังเกตสิว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่อ่ะนักเรียนเห็นเลขอะไรบ้างเอ่ยเลขหกใช่ไหมคะเจ็ด แปดเก้าและสิบอ่าหกไปเจ็ด หกใช่ไหมหกนิ้วอ่ะจะเอานิ้วขึ้นมานะหกนิ้วใช่ไหมเสร็จหกแล้วก็ไปเท่าไหร่เจ็ด อ่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะคิดดูดิเจ็ดแล้วเพิ่มอีกหนึ่งเป็นแปด นะแปดแล้วเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้า เก้าแล้วก็เพิ่มอีกเท่าไหร่คะ สิบ อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูเฉลยไปแล้วเนอะว่ามันเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งนั่นเองหกไปเจ็ด หกนิ้วบวกไปอีกหนึ่งนิ้วใช่ไหมก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบอ่าอันนี้ก็คือหกเจ็ดแปดเก้าและสิบ เราเรียกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะเพิ่มทีละหนึ่งยังไงก็คือจากนิ้วที่นักเรียนเนี่ยใช้นิ้วตัวเองเป็นหลักก็ได้จากหกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดจากเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นแปดใช่ไหมเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นเก้าเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบนะก็คือนิ้วเราเพิ่มขึ้นนะทีนี้อันนี้คือมันเป็นเลขตัวเดียวเราเรียนกันไปแล้วแล้วถ้ามันเป็นเลขสองตัวล่ะจากอ่ะดูจากข้างล่างนักเรียนเห็นข้างล่างเลขเห็นเลขอะไรบ้างเอ่ย ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสอง อ่ะสังเกตนักเรียนสังเกตนะ สังเกตเลขให้ดีๆเลขมีสองหลักเลขหลักสิบและเลขหลักหน่วยอ่ะ ยี่สิบสองแล้วไปยี่สิบสาม ยี่สิบสามแล้วไปยี่สิบสี่ ถามว่าจากยี่สิบสี่แล้วเราควรจะเติมอะไรอ่ะวิธีว่าเราจะเติมอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูตัวหน้าก่อนใช่ไหมยี่สิบเอ็ด ไปยี่สิบสอง เป็นไง มันเป็นยังไงยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสองมันเป็นยังไง อ่ามันดูที่หลักหน่วยอ่ะสังเกตก่อน สังเกตก่อน หลักสิบ อ่ะจำที่ครูสอนได้ไหมหลักสิบกับหลักหน่วยใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด หลักสิบคือ สองหลักหน่วยคือหนึ่งใช่ไหม พอต่อไปยี่สิบสองหลักสิบก็คือสองหลักหน่วยก็เลขสองต่อไปยี่สิบสาม อ่ะหลักสิบคือสองหลักหน่วยคือสาม ต่อไปยี่สิบสี่หลักสิบคือสองหลักหน่วยคือสี่ทีนี้นักเรียนดู ครูจะสอนวิธีลัดเลยนะหลักสิบนักเรียนดูหลักสิบมันเป็นเลขสองเหมือนกันหมดเลย เราก็ไปดูที่หลักหน่วยใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ไปยี่สิบสองบวกขึ้นมาหนึ่งใช่ไหม หลักหน่วยหนึ่งแล้วไปสองเพิ่มมาหนึ่ง ใช่ป่ะ อ่ะยี่สิบสอง จากสองแล้วไปยี่สิบสามก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใช่ไหมคะนักเรียนดูที่หลักหน่วยนะ ยี่สิบสามคือเลขสาม มาเป็นยี่สิบสี่ก็เพิ่มอีกหนึ่งเพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่นักเรียนคิดว่าตัวต่อไปควรเป็นเลขอะไรอ่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตัวต่อไปก็ควรจะเป็นเท่าไหร่คะถ้าเพิ่มอีกหนึ่ง ยี่สิบห้านั่นเองใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะเพราะฉะนั้นดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจากยี่สิบสี่ไปทางขวามือเราขวามือของตัวเลขนะ ยี่สิบสี่ตัวต่อไปก็ต้องเป็นยี่สิบห้านั่นเองก็คือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง อ่ะอันนี้ครูให้นักเรียนสังเกตเลยนะมันมีหลักสิบกับมีหลักหน่วยถ้าหลักสิบมันเท่ากันนักเรียนสังเกตใช่ไหมหลักสิบคือยี่สิบหมดเลยเราก็ดูที่หลักหน่วย หนึ่งแล้วไปสอง สองแล้วไปสาม สามแล้วไปสี่ สี่ตัวต่อไปก็ต้องเป็นห้านั่นเองนะเพราะนี้เราเรียกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเอง อ่ะสำหรับอันนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะว่าเขาบอกให้เราเนี่ยเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปที่กำหนดให้อ่ะนักเรียนเห็นไหมมันมีอะไรคะยี่สิบหกใช่ไหมคะแล้วไปยี่สิบเจ็ด แล้วไปเอ้ยโทษที ครูอ่านผิด ต้องอะไรสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดและสามสิบเก้าแล้วเขาก็ปล่อยว่างให้เราเติมใช่ไหมคะ นะเมื่อกี้ครูสอนไปเนาะครูบอกว่าให้ดูที่หลักอะไร นะหลักสิบใช่ไหมกับหลักหน่วย หลักสิบคือเลขสามเห็นไหมสามสิบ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 ใช่ไหมคะอ่ะสามสิบเหมือนกันแต่ทีนี้พอมาดูหลักหน่วยหลักหน่วยคือเลขอะไรคะหก เจ็ด แปด เก้าเออเพราะฉะนั้น ถามนักเรียนว่า อันเนี้ย มันคืออะไร เอออันเนี้ยมันคืออะไรมันคือการเพิ่มขึ้นหรือการ ลดลงอ่ะสามสิบหกจากหกแล้วไปเจ็ด เจ็ดแล้วไปแปดแปดแล้วไปเก้านักเรียนคิดว่าเพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลดอืม มันคือการ นี่ครูกำลังจะแก้เนี่ยอ่าเริ่มแก้ได้แล้วอ่ะ มันก็คือการเพิ่มขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะ จากสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าก็คือไปดูที่หลักหน่วยเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเพราะฉะนั้นจากสามเก้าแล้วก็อะไร สี่สิบนั่นเองใช่ไหมเออเหมือนที่เรานับกันเองสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าแล้วก็สี่สิบเพราะว่าหลักหน่วยมันเป็นสิบมันก็ขยับไปอีกหลักสิบ นะ เพิ่มขึ้นไปที่หลักสิบนั่นเองเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเรื่องบวกมาบวก ต่อไปอ่ะมาดูอีกข้อหนึ่ง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ แล้วก็เว้นไว้แล้วก็ไปหกสิบสองอ่ะ ทีนี้นักเรียนดู ห้าสิบแปด แล้วไปห้าสิบเก้าจากแปดแล้วไปเก้าเพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลด อ่าเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเองใช่ไหมแล้วเราใช้วิธีการนับก็ได้นะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบแล้วอะไร หกสิบแล้วก็หกสิบ เอ็ดนั่นเองแล้วก็มาหกสิบสองใช่ไหมอันนี้ใช้วิธีนับก็ได้ถ้านักเรียนยัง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 ไม่คล่องนะเพราะว่ามันมีเลขหลักสิบเห็นไหมหลักสิบมันจะมีสองห้าห้าแล้วหกถ้ายังไม่คล่องนักเรียนลองนับไปก่อน ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองก็ได้อย่างนี้ก็ได้อ่ะต่อไป อีกหนึ่งข้อ ทีนี้ ไอตัวที่เขาให้หาเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า แล้วมันก็มีแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนักเรียนสังเกต สังเกตว่าอะไร แปดสิบแปดมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแปดสิบแปดไปแปดสิบเก้าก็เพิ่มไปหนึ่งเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดก็เพิ่มทีละหนึ่งแต่ทีนี้อีตัวเนี้ยมันอยู่ข้างหน้า ถ้ามันอยู่ข้างหน้ามันต้องทำไมมันอยู่ทางซ้ายมันต้องน้อยกว่าหรือมันต้องมากกว่า เออ มันต้องน้อยกว่าตัวหลังใช่ไหมเพราะเรานับบวกทีละบวกทีละหนึ่งใช่ไหมก่อนจะแปดก็ต้องเป็นเลขอะไรคะเลขเจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ แปดสิบเจ็ดนั่นเองนักเรียนต้องดูด้วยนะว่าถ้ามันอยู่หน้าสุดนะเรียงจากมากไปหาเรียงลำดับเพิ่มขึ้นถ้าเพิ่มขึ้นไอตัวที่อยู่หน้าสุดมันก็ต้องน้อยกว่าไอตัวที่หลังนะเพราะว่าเราบอกว่าให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็นแปดสิบเจ็ดนั่นเอง อ่าเมื่อกี้เราเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมอันนี้มาสังเกตการลดลงของจำนวนต่อไปนี้อ่ะตัวเลขแรกคือเลขแปด แปดแล้วมาเจ็ด เจ็ดแล้วมาหก หกแล้วมาห้าห้าแล้วมาสี่อ่ะทีนี้นักเรียนลอง ชูนิ้วไปพร้อมกับครูเลยนะแปดใช่ไหมคะเห็นไหมเห็นนิ้วครูไหมแปด แปดแล้วเหลือเจ็ดแสดงว่าลงไปกี่นิ้วคะแปดแล้วเหลือเจ็ด ลงไปหนึ่งนิ้วใช่ไหม เจ็ดแล้วเหลือหกอ่ะลงไปกี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว หกแล้วเหลือห้าแสดงว่าลงไปกี่นิ้วหนึ่งนิ้ว ห้าแล้วลงไปหนึ่งนิ้วเป็นสี่นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแปดเจ็ดหกห้าสี่คืออะไรคะ คือการ อ่าคือการ คือการ ลดลงครั้งละหนึ่งนั่นเองเห็นไหมอ่ะครูติ๊กติ๊กให้ดูแล้วนะคือลดลงครั้งละหนึ่งนั่นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นแปดเจ็ดหกห้าและสี่เป็นจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนั่นเองนะเมื่อกี้ครูทำมือให้แล้วลองทำมือตามไปนะอ่ะ มา อย่าลืมเขาเขียนว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งถึงเรียกว่าแบบรูปอ่ะต่อไปนักเรียนเห็นไหมยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม แล้วก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มายี่สิบเอ็ดอ่าทีนี้ ถ้ายี่สิบห้า ลดลงไปเท่าไหร่ ลดลงไป หนึ่งวิธีการดูดูยังไงจากยี่สิบห้าเราบอกว่าถ้าหลักสิบเหมือนกันก็ให้ไปดูหลักหน่วยใช่ไหมห้า ลดลงไปเหลือสี่ก็แสดงลดลงไปเท่าไหร่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะจากสี่ให้เหลือสามก็แสดงว่าลดลงไปอีกหนึ่ง จากสามถ้าลดลงไปหนึ่งมันก็จะต้องเหลือเท่าไหร่คะ ยี่สิบสองนั่นเองใช่ไหมอ่าทีนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองลดไปอีกหนึ่งก็เหลือยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนั่นเองดังนั้นจำนวนที่อยู่ระหว่างยี่สิบสามก็คือ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองอ่านะ อ่าจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปที่กำหนดให้อ่านักเรียนดู ตัวแรกคือสามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบหกแล้วควรจะเติมอะไรนะวิธีการดูเนี่ยเห็นไหมหลักสิบเหมือนกันหมดเลยก็คือเลขสามเราก็ไปดูที่หลักอะไรคะหลักหน่วยหลักหน่วยคือเลขเก้า แปด เจ็ด หกเออเก้าแปดเจ็ดหกอ่านักเรียนเดาสิเราควรจะเติมอะไรเออ สามเก้าสามแปดสามเจ็ดสามหกก็คือเป็นการทำไมคะมันลดลงนั่นเองใช่ไหมเก้าแปดเจ็ดหกควรต่อไปก็คือจะเป็น สามสิบห้านั่นเองเนาะเพราะว่าหลักหน่วยจะลดลงเก้าแปดเจ็ดหกห้านั่นเองอ่ะต่อไป หกสิบสอง หกสิบสองเสร็จแล้วก็ไปที่หกสิบอะไรคะ หกสิบอะไรก็ไม่รู้เออหกสิบอะไรก็ไม่รู้ให้นักเรียนหา เสร็จแล้วก็มาหกสิบ ห้าเก้าห้าแปดอ่ะทีนี้นักเรียนสังเกต นะเลขหกเหมือนกันเนอะ หกเหมือนกันนะเสร็จแล้วหกสิบสอง สองแล้วควรถ้าลดลงไปควรจะเติมอะไรแล้วก็มาหกสิบ อ่ะถ้ามันลดลงเนี่ยจากเก้าแล้วไปแปดแสดงว่ามันลดลงไปเท่าไหร่ลดลงไป ลดลงไปเท่าไหร่คะ ลดลงไปหนึ่งนั่นเองใช่ไหมอ่าจะลดทีละหนึ่งเพราะฉะนั้นจากเลขสอง ลดไปหนึ่ง ลดไปหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งนั่นเองก็ควรจะเป็น หกสิบเอ็ดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็คือการลดลงหกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดอันนี้มันเป็นรอยต่อนะนักเรียนห้า หกสิบกับห้าเก้านะมันเป็นรอยต่อเดี๋ยวนักเรียนจะงงมันไม่ได้เลขหลักสิบเหมือนกันอ่ะ ต่อไปมาอีกหนึ่งข้อ อันนี้ให้หาตัวหน้าแต่มันเป็นอะไรเนี่ยแปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก อ่าสังเกตดีๆสังเกตดีๆนะเขาให้เราหาตัวข้างหน้า เพราะฉะนั้นมันควรเติมอะไรแปดสิบเก้า ดูตัวต่อไปก่อนเก้าแล้วก็มาแปดนะแล้วก็มาเจ็ดแล้วก็มาหกใช่ไหมเก้าแปดเจ็ดหก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเออ เราควรเติมอะไรมันลดลงครั้งละเท่าไหร่คะ ลดลงครั้งละหนึ่งนั่นเองนะมันลดลงครั้งละหนึ่งนั่นเองจากเก้าไปแปด แปดไปเจ็ด เจ็ดไปหกเออเพราะฉะนั้นตัวหน้ามันก็ต้องมากกว่าตัวนี้ มันควรเติมเลขอะไรตัวเลขอะไร เลขเก้าสิบนั่นเองอ่าถ้าใครตอบเก้าสิบก็จะเก่งมากอันนี้จะยากหน่อยนะนักเรียนเพราะว่ามันทำไม มันเป็นเลขต่อกันใช่ไหมเก้าสิบแล้วมา แปดสิบเก้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบห้านั่นเองโอเคอ่ะหน้าต่อไป อ่ะหน้าต่อไปอันนี้นักเรียนดูรูป นะรูปเนี่ยเขาบอกว่าห้าสิบหกแล้วก็ไปห้าสิบเจ็ดแล้วก็ไปห้าสิบแปดแล้วก็ไปห้าสิบเก้า อ่าครูถามก่อน นักเรียนมองแล้วว่าตัวต่อไปควรจะเป็นเลขอะไร ห้าหก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าตัวต่อไปก็ควรเป็น หกสิบนั่นเองทีนี้ เมื่อเราได้หกสิบถามต่อ ถามว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่จุดจุดจุดทีละหนึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยเขาให้นักเรียนเติมคำว่า เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอ่าวิธีการดูจากหกไปเจ็ด เจ็ดไปแปด แปดไปเก้า เก้าแล้วไปเพิ่มเนี่ยเห็นไหมแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง นักเรียนก็เติมคำว่าเพิ่มขึ้น นะเขียนอย่างนี้นะเพิ่มขึ้น พอเออมอเพิ่มเพิ่มไม่เอกเพิ่มขออือนอขืนขืนไม่โทขึ้น เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเองอ่าข้อต่อไป ดูข้อที่มีรูปยีราฟนี่นะตัวต่อตัวเลขคือเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าอ่ะถามนักเรียนก่อนดูที่หลัก สิบมันเหมือนกันเราก็ไปดูที่หลักหน่วยจากเจ็ด เจ็ดแล้วไปแปด แปดแล้วไปเก้าตัวต่อไปนักเรียนคิดว่ามันจะเพิ่มหรือมันจะลด อ่า มันก็ควรจะเพิ่มใช่ไหมก็ต้องเป็นแปดสิบแล้วก็ไปแปดสิบเอ็ดนั่นเองอ่านับใหม่นะเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ตรงนี้นักเรียนก็เติมคำว่าอะไรคะมันเพิ่มหรือมันลด เพิ่มขึ้นนั่นเองนะอันนี้มันจะอยู่ในแบบฝึกหัดมีนะครูเอาแบบตัวอย่างมาให้ดูว่ามันจะต้องเติมคำว่าเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยนะ ก็จะเป็น หน้าหน้าไหนอะ หน้าหกสิบสี่เนาะที่มันจะต้องเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะอันนี้ก็คือตัวอย่างอ่ะอ่ะมาดู อันนี้ ขึ้นต้นด้วยหนึ่งร้อย เออหนึ่งร้อยเสร็จแล้วก็เลขอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาเป็นเก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกอ่าให้นักเรียนสังเกตตัวที่ติดกันตรงนี้เก้าสิบแปดไปเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกหลักสิบเป็นไงคะหลักสิบเหมือนกันเราก็ไปดูที่หลักหน่วยใช่ไหม แปดเจ็ด หกแสดงว่ามันเพิ่มหรือมันลด เออแปดเจ็ดหกมันก็ต้องทำไม ลดลงนั่นเองจากหนึ่งร้อยก็ควรจะเป็นอะไรคะ เก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้น เราก็ตอบได้ว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่มัน ลดลงนั่นเองนะลดลงทีละหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยก็ไปเก้าสิบเก้านั่นเองอ่า อ่านักเรียนมาสังเกตเมื่อกี้เรามีการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งลดลงทีละหนึ่งอ่ะทีนี้มาดูอันนี้ เขาบอกว่าสังเกตการเพิ่มขึ้นของจำนวนต่อไปนี้อ่ะนักเรียนเห็นเลขไหมคะเลขสิบ แล้วไปยี่สิบ แล้วไปสามสิบ สี่สิบห้าสิบอ่า สิบแล้วไปยี่สิบ อ่าเขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นทีละสิบอ่าเพราะมันทำไมเพราะในหลักสิบใช่ไหมนักเรียนหลักหน่วยมันเป็นเลขศูนย์หมดเลยมันไปเพิ่มที่หลักสิบ หนึ่งสิบแล้วไปยี่สิบก็แสดงว่าเพิ่มสิบ ยี่สิบแล้วไปสามสิบก็บวกอีกสิบ สามสิบแล้วไปสี่สิบมันก็บวกอีกสิบ สี่สิบแล้วไปห้าสิบก็บวกอีกสิบอันนี้ดูง่ายๆไปดูที่หลักสิบเลยเห็นไหมหนึ่งแล้วไปสอง สองแล้วไปสาม สามแล้วไปสี่ สี่แล้วไปห้าแต่มันไปอยู่ที่หลักสิบแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองใช่ไหมมันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบที่นักเรียนท่องกันไปเนี่ยมันเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองอันนี้ง่ายอ่ะทีนี้มาดูข้างล่างอืม มาดูข้างล่างนี้มีเลขสิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสองแล้วก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปห้าสิบสองอ่ะ สังเกต สังเกต สิบสองแล้วไปยี่สิบสองสังเกตที่หลักหน่วย ให้นักเรียนสังเกตที่หลักหน่วยก่อนนะ หลักหน่วยคือเลขสองใช่ไหมคะ หลักหน่วยคือเลขสองใช่ไหมคะ สามสิบสองหลักหน่วยก็เลขสองใช่ไหมคะ ห้าสิบสองหลักหน่วยก็เลขสองใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูที่หลักสิบเป็นไง สิบสอง บวกอีกสิบเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกอีกสิบก็คือไปบวกที่หลักสิบใช่ไหม หนึ่งสิบสองสิบสามสิบ ก็บวกอีกสิบเพราะฉะนั้นถ้าบวกอีกสิบ ตรงเนี้ยนักเรียนคิดว่ามันควรเป็นเลขอะไร อ่ะ บวกอีกสิบมันเป็นห้าสิบสองเพราะฉะนั้นครูบอกแล้วว่าถ้าเพิ่มทีละสิบให้นักเรียนดูที่หลักสิบนั่นเอง สิบสองก็คือสิบ ยี่สิบสองก็คือเพิ่มอีกสิบสามสองตัวต่อไปก็ควรจะเป็น สี่สิบสองนั่นเองเพราะเราไม่ได้ไปเพิ่มที่หลักหน่วยเราเพิ่มที่หลักสิบ หลักหน่วยก็จะยังคงที่นั่นเองนะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่าเห็นไหมสิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสองเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ ดังนั้นจำนวนนี้ก็คือสี่สิบสองนั่นเองที่อยู่ระหว่างสามสิบสองกับห้าสิบสอง นะนักเรียนสังเกตนะครูให้นักเรียนช่วยกันสังเกตนะหลักสิบเพิ่มที่หลักสิบ ก็จะไปอยู่ตรงหลักสิบหลักหน่วยไม่ได้ขยื่นเลยบวกแค่สิบเห็นไหมอ่า อ่าเมื่อกี้มันเพิ่มทีละสิบทีนี้นักเรียนมาสังเกตอันนี้เป็นการลด อ่ากระต่ายมีแครอทนะอ่าดูรูปแรกสี่สิบ แล้วไปสามสิบ สามสิบแล้วไปยี่สิบ ยี่สิบแล้วก็ไปสิบแล้วก็ไปศูนย์อ่านักเรียนสังเกต สังเกตในหลักสิบเพราะว่าหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์หมดเลยใช่ไหม สี่สิบ ใช่ไหม เหลือสามสิบแสดงว่าลดลงไปเท่าไหร่คะลดลงไปหนึ่งสิบนั่นเอง จากสามสิบ ลดลงไปอีกหนึ่งสิบก็เหลือยี่สิบนั่นเองหนึ่งนิ้วของครูคือหนึ่งสิบนะจากยี่สิบลดลงไปหนึ่งสิบก็จะเหลือสิบนั่นเอง จากหนึ่งสิบ ลดลงไปอีกสิบก็จะเหลือศูนย์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบและศูนย์เป็นจำนวนที่ลดลงทีละสิบนั่นเองนะดูที่หลักสิบนะสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เห็นไหมอ่ะ ต่อไปมาดูแครอทข้างล่างนะหัวแครอทข้างล่างเขาให้เลขอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ตัวต่อไปคือเจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้าและสี่สิบห้า อ่านักเรียนดูตัวเลขก่อน อ่าสังเกตตัวเลข ตัวเลขหลักหน่วยเป็นไงคะ เท่ากันเก่งมากใครตามครูเข้าใจไหมที่ครูอธิบายนะดูที่หลักหน่วยก่อนหลักหน่วยเป็นไงคะเท่ากัน ถ้าเท่ากันเสร็จเราไปดูที่หลักสิบ หลักสิบคือเลขเจ็ด ใช่ไหมเจ็ดแล้วก็มาหก หกแล้วมาห้า ห้าแล้วมาสี่แสดงว่ามันเป็นการ มันเป็นการอะไรคะ มันเป็นการลดลงทีละสิบนั่นเองนะมันการลดลงทีละสิบนั่นเองแต่ว่าไอ้แครอทที่เขาให้หาเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า แสดงว่ามันก็ต้องมากที่สุดแล้วมันถึงค่อยจะลดลงมาใช่ไหมหรือนักเรียนจะนับจากท้ายไปข้างหน้าก็ได้สี่สิบห้าแล้วไปห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าตัวต่อไปก็ต้องเป็นอะไร แปดสิบห้านั่นเองใช่ไหมเพราะว่ามันลดลงเรื่อยๆอ่ะ อ่ะสรุป สรุปว่าเจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า สี่สิบห้าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบ เพราะฉะนั้นถัดจากเจ็ดสิบห้าไปทางซ้ายมือใช่ไหมซ้ายมือก็จะต้องเพิ่มขึ้นก็ต้องเป็นแปดสิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้เราเรียกว่าการลดลงทีละสิบนั่นเอง อ่ะอันนี้หน้านี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนหน้าเมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่ครูสอนก็คือการให้เราเขียนเนี่ยคำว่าเพิ่มขึ้นกับคำว่าลดลงอ่ะวิธีการดูก็เหมือนเดิมนะดู ตัวเลขตัวแรกเจ็ดสิบสี่ แล้วไปหกสิบสี่แล้วไปห้าสิบสี่แล้วก็เติมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปสามสิบสี่ วิธีการดูดูที่ไหนคะ หลักหน่วยเป็นเลขสี่เหมือนกันหมดเลยอ่ะแสดงว่ามันมี การลดลงอยู่ที่หลักไหนคะหลักสิบจากเลขเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบตัวต่อไปอะไรก็ต้องเป็น ลดไปสี่สิบนั่นเองก็ต้องลดไปเป็นสี่สิบสี่ไม่ใช่ลดไปสี่สิบลดไปสิบใช่ไหมลดที่หลักสิบมาจากนี้เป็นสี่สิบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่นักเรียนคิดว่าเพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลด อ่าลดลงนั่นเองใช่ไหมจากเจ็ดไปหก หกไปห้า ห้าไปสี่ สี่ไปสามก็แสดงว่าลดลงอ่าทีนี้ข้อต่อไปเป็นรูป ไก่เนอะ ไก่อ่าดูไก่ตัวแรกสามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้าอ่าวิธีสังเกตเมื่อกี้ครูบอกให้สังเกตอะไรคะ หลักหน่วยเป็นไงกัน เท่ากันหมดเลยใช่ไหมเราก็ไปดูที่หลักสิบ สามสิบ สี่สิบใช่ไหมแล้วไปห้าสิบ หกสิบ ตัวต่อไปก็ควรเป็นอะไรคะ เจ็ดสิบห้านั่นเองเพราะเลขข้างหลังจะเหมือนกันใช่ไหมแต่เลขข้างหน้าก็คือมันเพิ่มขึ้นทีละ สิบนั่นเองเพราะฉะนั้นแบบรูปของจำนวนนี้ก็คือจะต้องเป็นแบบรูปที่มันทำไมคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองจากสามสิบห้าเป็นสี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้านั่นเองอ่ะ ต่อมา รูปอะไรเนี่ยรูปห่านเนอะห่านหรือเป็ดเออ มีตัวแรกเจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบโอ้โหอันนี้นักเรียนง่ายเนอะ หลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะเลขศูนย์เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราดูที่หลักสิบ เจ็ดหกห้าสี่ตัวต่อไปก็คือ สามสิบนั่นเองเพราะฉะนั้นจากเจ็ดหกห้าสี่สามเท่านั้นเป็นตัวเลขที่เพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลดติ๊กตักติ๊กตักตักเออลดลงนั่นเองใครตอบลดลงเก่งมากนักเรียนอ่ะนะ อ่าเราเรียนกันไปแล้วเนาะบอกว่า เราเรียนเรื่องการนับเพิ่มทีละหนึ่งลดลงทีละหนึ่งแบบรูปการนับเพิ่มทีละสิบ ลดลงทีละสิบทีนี้ถึงคราวที่นักเรียนต้องทำการบ้านแล้วดูซิว่าเข้าใจที่ครูสอนไหมนะเราก็จะต้องทำแบบฝึกหัดนะในคณิตศาสตร์เล่มสองหน้า หกสิบสามถึงหกสิบหกนั่นเองนะอันเนี้ย ครูทำตัวอย่างนะให้ดูแต่ว่าไม่ได้เหมือนในหนังสือนะนักเรียน นะ โอ้หกสิบสามหกสี่หกห้าหกหกไม่กี่หน้าเอง หนึ่งสองสามสี่สี่หน้า นะไม่ยากอ่ะลองไปทำกันดูไม่ยากเป็นการ นับเพิ่มทีละหนึ่งลดลงทีละหนึ่งเพิ่มขึ้นทีละสิบลดลงทีละสิบอ่ะ โอเควันนี้ จบแล้วเรื่องการนับเพิ่มและแบบรูปการนับเพิ่มนับลด เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเรียน บทนี้ครั้งสุดท้ายนะเรื่องแบบรูปของจำนวน บนตารางร้อยอ่ะวันนี้ ขอให้นักเรียนทำการบ้านนะทำงานที่ครูสั่งให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มห้องและกลุ่ม Facebook นะคะนักเรียน ดูครูสอนก่อนนะอย่าเพิ่งรีบทำโดยที่ไม่ดูนะนักเรียนนะนักเรียนทำมาแล้วไม่ดูเนี่ยนักเรียนก็จะไม่เข้าใจนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันวันศุกร์หน้าสวัสดีค่ะ